สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว กวางกรกวีลูกสาวเสกโลโซเปิดใจครั้งแรก หลังขอศาลห้ามกานต์ วิภากรผู้เป็นแม่เข้าใกล้ ย้ำป่วยไม่ใช่เรื่องน่าอาย อย่ามาเอาเป็นคำเหยียด รับตัวเองป่วยสามโรค ซึมเศร้า ไบโพล่า โรควิตกกังวล จากกรณีที่กานต์ วิภากรที่ออกมาบอกว่ารีมแฟนของเสือ เสฏกานต์โกงเงินไป ยี่สิบ ล้าน และล่อลวงให้เสือรวมถึงกวาง ลูกสาวคนกลางออกจากบ้านสองอาทิตย์ จนกระทั่งเสือและกวางและดีมได้ไปขอร้องศาลห้ามแม่เข้าใกล้เกินกว่า ห้า เมตร ห้ามข่มขู่คุกคาม และให้ส่งแม่ไปตรวจจิตเวช ล่าสุดวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กวางกรกวีศุขพิมายได้โพสต์เปิดใจครั้งแรก โดยระบุว่า การที่คนคนหนึ่งป่วยไม่ใช่เรื่องที่น่าอายอะไรเลย คนเราเป็นมนุษย์ก็ต้องมีเรื่องที่ทำให้เราเจ็บเปลี่ยนไปอยู่แล้ว การที่มีคนใช้คำว่าป่วยมาเป็นคำเหยียดเนี่ยมันไม่ถูกต้องเลยค่ะ ทำแบบนี้มันทำให้คนที่ป่วยไม่ยอมรับและอาย ซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยและคนรอบตัวต้องเจ็บปวดไปด้วย ถ้าหากเรายอมรับเรื่องนี้ได้ ยอมรักษา ใจดีกับตัวเอง จิตใจเราก็จะแข็งแรงขึ้น และก็รักคนที่เรารักอย่างเฮลตี้ได้ค่ะ ของตัวกวางเองเลยที่เคยไปตรวจมาก็จะมี depression โรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล และโรค เอ ดี เอช ดี หรือสมาธิสั้น ซึ่งชื่อภาษาไทยอาจจะทำให้หลายคนคิดว่ามันก็แค่สมาธิสั้น แต่ไม่ใช่ค่ะ มีคุณหมอคนหนึ่งเคยบอกกวางว่าจะมีอาการคล้ายไบโพล่า หมอหลายๆคนจึงวินิจฉัยว่าคนที่เป็น เอ ดี เอช ดี จะเป็นไบโพล่าค่ะ อันนี้ก็ถ้าไปหาอ่านดูก็คงเข้าใจได้เยอะขึ้นนะคะ ถ้าต้องไปตรวจอีกก็คงได้ผลมาเหมือนเดิมหรือไม่ก็น้อยลง เพราะว่ากวางพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นให้ได้ และมี support system เช่นพี่เสือที่ดี จึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ อยากให้ทุกๆคนมองโลกให้กว้างขึ้น มองในมุมมองของคนอื่นให้ได้ หน้าตาของคนเราก็ต่างกันอยู่แล้ว จะให้นิสัย ชีวิต ประสบการณ์ ของทุกคนเหมือนกันหมดก็คงไม่ได้ ในความคิดของกวางคือมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนเราจะเข้าใจกัน รักกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เราไม่เข้าใจได้ของคนอีกคนหนึ่ง เราก็จะอยู่ด้วยกันได้ อีกอย่างที่อยากให้เข้าใจก็คือ กวางไม่ใช่คนของสังคม แต่เป็นคนที่บังเอิญเกิดมาเป็นลูกของนักดนตรี ที่มีความสามารถมากคนหนึ่ง และก็เป็นคุณพ่อที่ดีที่สุดค่ะ กวางไม่ชอบอยู่ในสายตาของสังคม จึงไม่เล่นโซเชียลจนมาถึงทุกวันนี้ ที่ต้องพยายามทำให้ทุกคนรู้ถึงมุมมองของกวางค่ะ เพราะเหตุผลนี้กวางจึงไม่อ่านหรือตอบไดเรกและจะปิดคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ kapook ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ